นี่ครับ หมานนะครับ โห ร่องรอย <laughs> การดิ้น นึกว่าไม่ได้ เห็นเงียบๆครับนี่ จากตรงนี้ ดักลอบแล้วครับ หมกไว้ครับ ทางน้ำนี่ครับ ขึ้นไปนานะครับ ลักษณะ มีร่องอยู่ตรงนี้ครับ หมกไว้ดีๆครับ นี่ครับ สองตัว วันก่อนได้ปลากด โอเคครับ